ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม โรงเรียนนำร่องทดลองใช้หลักสูตรลูกเสือ สี่ ประเภท ให้มีความทันสมัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ สอง หลักสูตรลูกเสือสำรอง กองลูกเสือโรงเรียนชุมชนบ้านเมืองหงส์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ลูกเสือเนตรนารีชั้นเตรียมลูกเสือสำรอง ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นอนุบาลปีที่สาม หมวดที่หนึ่ง การเป็นพลเมืองดี เรื่องคำปฏิญาณลูกเสือสำรอง กฎลูกเสือสำรอง การจับมือซ้าย คติพจน์จะลูกเสือสำรอง เพลงชาติ การช่วยเหลืองานบ้านงานโรงเรียน นักเรียนระดับประถมวัยชั้นอนุบาลปีที่สอง ชั้นอนุบาลปีที่สาม สามารถเรียนรู้ ท่องคำปฏิญาณและกฎลูกเสือสำรองได้ โดยผู้กำกับใช้กิจกรรมนำความรู้ให้เด็กเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริง โดยใช้หลักวิชาการสั้น นันทนาการยาว เน้นลงมือปฏิบัติจริง หมวดที่สอง กิจกรรมสัญลักษณ์ เรื่อง นิทานเมาคลี เกมเตรียมลูกเสือสำรอง การร้องเพลง การแต่งกายของเตรียมลูกเสือสำรอง การทำความเคารพรายบุคคล การทำความเคารพหมู่แกนหาวนวัตกรรมที่ใช้ คือ กิจกรรมการท่องคำคล้องจอง เพื่อเรียนรู้ตัวละครเมาคลีลูกหมาป่า ประกอบการแสดงบทบาทสมมุติ บนหลักการสอนอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์ย้ำ ซ้ำทวนบ่อยๆ จนเด็กจำได้ เรื่อง การแต่งกายลูกเสือสำรอง ใช้วิธีการสาธิตประกอบแผนภาพเครื่องแต่งกาย และนำเครื่องแต่งกายของจริงมาให้ลูกเสือลงมือปฏิบัติตาม ประเมินผลโดยเล่นเกมการแข่งขันแต่งเครื่องแบบลูกเสือสำรอง การดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ลูกเสือเนตรนารี ชั้นลูกเสือสำรองดาวดวงที่หนึ่งถึงดาวดวงที่สามหมวดที่หนึ่งการเป็นพลเมืองดี เรื่องประวัติการจับมือซ้าย ความหมายของคติพจน์ลูกเสือสำรอง ธงชาติไทย กิจกรรมการเรียนการสอนจัดตามแนวการสอน ห้า ขั้นตอน คือ หนึ่ง เปิดประชุมกอง สอง เพลง หรือเกม สาม เรียนเนื้อหา โดยบูรณาการกิจกรรมที่ซ้ำกันเรียนด้วยกันทั้งสามระดับชั้น เช่น การผูกเงื่อน การร้องเพลง การเล่นเกม ส่วนรายวิชาที่แตกต่างกันจะแยกระดับชั้นสอนเป็นสามห้องเรียน สี่ ขั้นเล่าเรื่องสั้นเรียนรวมกัน ห้า พิธีปิดประชุมกองทำร่วมกัน เพลงสรรเสริญพระบารมี การบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ การช่วยเหลือผู้ปกครอง หน้าที่ของตนเองตามวิถีประชาธิปไตย การปฏิบัติกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับประเพณีวัฒนธรรม การบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ การเข้าร่วมกิจกรรมตามประเพณีท้องถิ่น บูรณาการกิจกรรมตามสถานการณ์ เช่น หน้าที่ของตนตามวิถีประชาธิปไตย ใช้สถานการณ์จริงเลือกตั้งประธานนักเรียนก่อนปิดภาคเรียน การปฏิบัติตนเกี่ยวกับประเพณี ได้ใช้กิจกรรมการมีส่วนร่วมในงานประเพณี เช่น บุญบั้งไฟ แห่เทียนพรรษา การบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ นำลูกเสือเข้าบริการในชุมชน เช่น ตลาดวัด อนุสาวรีย์จ่าแซม และการเข้าเขตบริเวณในการทำความสะอาดตอนเช้า คำปฏิญาณลูกเสือสำรอง กฎลูกเสือสำรองการนำคำปฏิญาณและกฎลูกเสือสำรองไปใช้ในโครงการโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ตั้งแต่เช้าเข้าประตูยืนรับโดยหมู่บริการและครูเวร การเข้าเขตบริเวณเป็นหมู่ สิบห้า หมู่ การเข้าแถวเป็นหมู่ สิบห้า หมู่ ตอนพักเที่ยงรับประทานอาหารเป็นหมู่ การแปรงฟันเป็นหมู่ การท่องสูตรคูณเป็นหมู่ และก่อนกลับบ้านต้องมีเวรเทขยะเป็นหมู่ นอกจากนั้นมีการนำลูกเสือเข้าบริการในชุมชน เช่น โครงการดูแลกันวันสุดท้าย ช่วยบริการในงานศพที่วัดอย่างต่อเนื่องหลายสิบปี หมวดที่สอง กิจกรรมสัญลักษณ์ ธงต่างๆ กีฬาพื้นบ้าน กีฬาสากล การเล่านิทานโดยมีอุปกรณ์ประกอบ การเล่นละคร การร้องเพลงลูกเสือ การเล่นดนตรี กิจกรรมกีฬาพื้นบ้าน ได้บูรณาการในการแข่งขันกีฬาภายในกิจกรรมวันเด็ก มีการบูรณาการวิชาพิเศษกับจุดเน้นของสถานศึกษา เช่น การเล่นดนตรี การร้องเพลง ลูกเสือถูกฝึกฝนวงหงทองกลองยาว วงเมืองหงโปงลาง การทดสอบความสมบูรณ์ของร่างกายบูรณาการกับวิชาพละศึกษา เมื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหมวดวิชา ผู้กำกับจะเข้าสู่กระบวนการ พี แอล ซี หลังการสอน เพื่อร่วมวางแผนและปรับปรุงแผนการสอน รวมทั้งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เสนอปัญหาอุปสรรค ข้อเสนอแนะในช่วงชั้น เพื่อพัฒนางานในทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ ผู้กำกับนำข้อเสนอแนะจากวง พี แอล ซี ปรับวิธีการสอนให้ทันสมัยกับยุคปัจจุบัน โดยเน้นการนำเทคโนโลยีช่วยสอน ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน เป็นผู้นำวงในกระบวนการ พี แอล ซี ทั้งโรงเรียน เพื่อสะท้อนปัญหา อุปสรรค หาทางแก้ไข วางแผนทั้งระบบในวันศุกร์สุดท้ายของทุกเดือน การนิเทศกำกับติดตามจากผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน ทุกวันพุธของสัปดาห์ ตามตารางเรียน และปฏิทินปฏิบัติราชการ รับการนิเทศติดตามจากต้นสังกัด ตามตารางการนิเทศติดตามของเขตพื้นที่การศึกษา โครงการหรือกิจกรรมวิชาพิเศษลูกเสือสำรองดาวดวงที่หนึ่งถึงดาวดวงที่สาม คือ โครงการฝึกอบรมลูกเสือสำรองช่อสะอาด จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการฝึกอบรมไปกลับไม่แรมคืน เพื่อปลูกฝังลูกเสือสำรอง ให้มีองค์ความรู้และเท่าทันต่อสถานการณ์การทุจริต ซึ่งตรงกับรายวิชาผู้ซื่อสัตย์สุจริตวิทยากรผู้ให้การฝึกอบรม คือบุคลากรทางการลูกเสือ กองลูกเสือโรงเรียนชุมชนบ้านเมืองหงส์ทุกคนร่วมเป็นวิทยากร ผลการฝึกอบรม ผู้เข้ารับการฝึกอบรม มีความพึงพอใจ ร้อยละเก้าสิบ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ